ถ้าได้เจอคุณอีกเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือแน่ว้าย congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ <laughs> หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าคนที่คุณเคยเจอนะแต่ว่าห่างหายกันไปนะคะหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณได้ห่างๆกันออกไปต้องบอกเลยว่าความรู้สึกภายในใจของเขาหากมีโอกาสได้เจอกับคุณอีกเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมืออย่างแน่นอนว้ายนะแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะรู้ว่า เหตุผลอะไรนะที่ทำให้เขารู้สึกไม่อยากจะปล่อยเราไปอย่างแน่นอนวันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมาทาโร่จะพามาดูเหตุผล3ข้อที่ทำให้เขามั่นใจเหลือเกินว่าถ้าได้เจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมืออย่างแน่นอนนะเหตุผลนั้นคืออะไรสับไพ่ดูพลังงานกันจ้านี่คือการแรนดอมใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครที่คิดว่าไม่ใช่แสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะยังไม่ตรงไม่เป็นไรนะจ๊ะไปดูคลิปอื่นก่อนก็ได้เนาะ ขอดูพลังงานหน่อยว่า3เหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมืออย่างแน่นอนคืออะไรอ่ะสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด <laughs> และนี่คือ3เหตุผลที่ทำให้เขามั่นใจเลยว่าถ้าได้เจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือเลย 1. เขารู้สึกว่าคุณคือของขวัญของพระเจ้าว้ายนะความรู้สึกของเขาตอนนี้เขารู้สึกว่าการที่เขาได้เจอคุณหรือได้รู้จักกับคุณเนี่ยคุณเหมือนของขวัญของพระเจ้าคือของขวัญที่สวรรค์ส่งมาให้นะคุณมีคุณงามความดีคุณมีความใส่ใจคุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากแค่ไหนที่ได้รู้จักกับคุณว้ายนะเพราะฉะนั้นแล้วเหตุผลแรกเลยที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเจอกันอีกครั้งเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปอย่างแน่นอนเพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณคือของขวัญคือคุณมีคุณงามความดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า มีความโชคดีที่ได้เจอกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมืออย่างแน่นอนนั่นเอง ข้อที่2คุณเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์โอ้ยเนาะนั่นหมายความว่าเขาบอกว่าคุณคือรักแท้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้ว ความรู้สึกของเขาที่เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมืออย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าคุณมีความซื่อสัตย์คุณมีความจริงใจคุณมีความรักแท้ในหัวใจที่เขาไม่ได้จะหาง่ายๆจากที่ไหนเลยโอ้เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเจอกันอีกทีเขาจะไม่หลุดจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไป ทุกแม้เพียงเสี้ยววินาทีอย่างแน่นอนโอ้ เนาะข้อที่3เขามองว่าคุณคือรักแบบพรหมลิขิตว้ายบุพเพสันนิวาสว้ายนะคือรักแรกพบของเขาคือรักแท้ของเขานั่นเองโอ้ยนะนั่นหมายความว่าเขารู้สึกว่าการที่เขากับคุณได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือพรหมลิขิตมันคือบุพเพสันนิวาส มันคือความรักที่แท้จริง ซึ่งความรู้สึกของเขาในหัวใจเขารู้สึกว่า เขามีความรู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะ ซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะอะไรก็ไม่รู้อะทำให้คุณอาจจะคุณกับเขาห่างหายกันไปเงียบหายกันไป แต่ถ้าเกิดได้เจอคุณอีกครั้งเมื่อไหร่ดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปอย่างแน่นอน เพราะเขามั่นใจแล้วแน่ใจแล้วว่าการที่คุณกับเขาได้เจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันคือพรหมลิขิตมันคือบุพเพสันนิวาสนะคะและเขาก็รู้สึกผูกพันคุณ ไปทั้งหัวใจเลย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดได้เจอกันอีกครั้ง ต้องบอกเลยเขาจะไม่ปล่อยให้ความรักนี้มันพังหรือว่าหายสาบสูญไปอย่างแน่นอน เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปอย่างแน่นอน เพราะเขามั่นใจหรือเชื่อแล้ว ว่าคุณน่าจะเป็นพรหมลิขิตของเขาหรือบุพเพสันนิวาสของเขานั่นเอง นะและนี่คือ3เหตุผลที่ทำให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาได้เจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณหลุดมือไปอย่างแน่นอน นะ จดจำและนำไปฟินนะคะ จะได้อินเข้าไปนะรู้ตัวไว้เลยว่าถ้าเกิดได้เจอกันอีกครั้งเมื่อไหร่เขาจะไม่ปล่อยให้คุณหลุดมือไปอย่างแน่นอน นะใครแล้วก็นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ